ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุ คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ อีซูซุ คิงยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่นะครับ ก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้วันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองก็ พี่ต่ายจะมีปล่อยอยู่หนึ่งคันนะครับ แล้วก็คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองก็จะมีปล่อยทั้งหมด สี่ คัน เออ คันของพี่ต่ายนี่ไม่รู้ว่าแต่งเสร็จหรือยัง เมื่อวานรถลงด่วนแล้ว อ่า ลูกค้าที่อยู่อำเภอสตึก เอ้ย พี่อยากจะรับวันพรุ่งนี้ <laughs> แต่งไม่เสร็จไม่เป็นไร เดี๋ยว เก้าโมงเอารถออกไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาแต่งวันหลังนะ เราก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเนาะ เดี๋ยวไปดูกันว่ารถเสร็จไม่เสร็จ แต่นะครับ วันนี้ก็จะมี อ่า เอฟ ซี ขอมา เฮ้ย พี่ต่ายผมอยากดูรถรุ่นนี้แต่งแบบนี้ เออ มันจะได้ไหม มันจะติดซุ้มติดไม่ติดอะไรเงี้ย อ่ะ จะเป็นรุ่นไหน รุ่นไหนอะไรก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ไป เชิญครับ อ่า แล้วก็จะเป็นรุ่นนี้แหละครับ ที่ทาง เอฟ ซี ของพี่ต่ายขอมา ก็ต้องบอกก่อนว่าเจ้าคันที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านะครับ ก็เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดิบขายดีมากๆ แล้วก็เป็นที่นิยมของบรรดาวัยรุ่นมากๆ จะสร้างตัวหรือไม่สร้างตัวก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่บอกเลยว่าขายดีรุ่นนี้นะครับ โดยรุ่นที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นรุ่นพิเศษนะ เขาเรียกว่าเจ้าตัว X-Series Speed อ่า คันนี้นะครับ เป็น Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า X Series Speed นั่นเอง ราคาเงินสดของน้องเขาเนี่ยจะอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนั่นเอง โดยคันนี้นะครับ จะเป็นของลูกค้าของเซลล์หนึ่ง อ่า แล้วทำไมพี่ต่ายต้องมาถ่าย ก็มี เอฟ ซี ขอมาอยากดูรุ่นนี้ถ่ายแบบนี้ เราก็เห็นพอดี ก่อนที่จะส่งมอบกันนะครับ เราก็ไปหากุญแจ อันนี้คันนี้หากุญแจเจอเราก็มาถ่ายก่อนนะครับ ก็เจ้าตัวสปีดคันนี้นะครับ สี่ประตูสปีดคันนี้เขาก็จะมีการเขาเรียกว่ายังไง ออกแบบชุดแต่งนะครับ ให้กับตัวให้กับตัวรถเนี่ยให้มีความสปอร์ตมากๆนั่นเอง ก็โดยนะครับ จุดขายของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ชุดสเกิร์ตด้านหน้านี่ที่พี่ต่ายชอบมากๆนะก็จะเป็นตรงนี้ แบบนี้เลย แล้วก็กระจังหน้าของเขาเนี่ยก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำเงานะ อ่า ที่ฝากระโปรงนะครับ จุดเด่นอีกหนึ่งจุดของเขาก็จะเป็นสติกเกอร์ที่ติด อ่า เขาเรียกว่าแสดงถึงสัญลักษณ์ของพัน X นั่นเองเนี่ย เราสังเกตเราดูเนี่ย ตรงนี้เห็นไหม ก็จะเป็นรูปตัว X ที่จะมีต่อกันเนี่ย แล้วก็ด้านข้างนะครับ เขาก็จะมีสติกเกอร์เส้นสีแดง อ่า ตัดด้วยสีขาว คันนี้สีขาวนะ อ่า ขาวไซบีเรียน แล้วก็ไฟหน้าของเจ้าตัว X Series คันนี้นะครับ ก็ เป็นไฟหน้าแบบ Isuzu Vision Bi แอล อี ดี ไฟสูงไฟต่ำเนี่ยจะอยู่ในหลอดเดียวกันก็จะเป็นแบบนี้เลยครับมีไฟ daylight มาให้ไฟตัดหมอกนะครับเจ้าสปีดตัวนี้ถ้าเทียบเกรดกันจริงๆเนี่ยก็จะอยู่ในเกรด แอล ดี เอ เพราะฉะนั้นไฟตัดหมอกนะครับของเขาก็จะเป็นหลอดไฮโดรเจนนั่นเองอยู่คู่กับไฟเลี้ยวเออระบบความปลอดภัยที่มีมาให้นะครับถุงลมนิรภัยคู่หน้าเบรก เอ บี เอส อ่าแล้วก็ทีนี้เราไปดูกันว่าเขาทำอะไรก็ต้องบอกว่าเออว้าวมากๆอันนี้นะเหมาะสำหรับที่ใครที่ชอบสเต็ปเดิมๆนะครับคืออยากซิ่งด้วยสวยด้วยแล้วก็เฮ้ยมันใช้งานได้จริงๆไม่ใช่แต่งไปแล้วเฮ้ยมันขับไปมันกระด้างไปอะไรอย่างเงี้ยคือสเต็ปนี้ได้เลยครับ อันนี้ที่พี่ต่ายดูนะคือไม่มีการโหลดอ่าเปลี่ยนแม็กเฉยๆแล้วก็เปลี่ยนอ่าเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางนะครับนี่ สวยสวยเลยแหละสวยเลยครับ เออ ครับแล้วทีนี้คือเจ้าตัว X-Series คันนี้นะครับเขาก็จะมีสัญลักษณ์ของ พัน เอ็กซ์ อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มือจับเนี่ยของเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแต่ว่าได้ปิดโครเมียมทับไปนะครับก็ทำให้ดูสวยงามมากๆนั่นเองอ่ะทีนี้เราไปดูกันนะครับ นี่ อ่าโดยล้อแม็กที่เปลี่ยนนะครับก็จะเป็นแม็กซิ่งขนาด สิบแปด นิ้วนั่นเองอ่าปิดดุมล้อมีมาให้นะครับน็อตล้อสีน้ำเงินครอบคาลิปเปอร์ปอกกันสั่นตั้งศูนย์ถ่วงล้อเรียบร้อยลูกค้าเอาไปใช้ได้เลยคันนี้นะครับไม่ต้องจัดทรงอะไรเลยใช้แม็กสิบแปดแล้วก็ใช้ยางเป็น สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นั่นเอง ทั้งสี่ล้อนะทั้งสี่ล้อ โอ้แล้วมันดูมันดู โหดๆดีเหมือนกันนะเออ แล้วลายยางลายนี้เออก็ก็สวยนะสวยสวย แล้วก็นะครับที่สำคัญพี่ต่ายชอบเนี่ยเขาจะมีชุดสเกิร์ตมาด้วย อืมโอ้โหแต่ว่ายางเขาลายยางโอ้โหลองยาง <laughs> เบลอบลาเลยยางลายนี้โอ้ ล้นไหม อืม นิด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 กำลังสวยกำลังสวยครับตัวนี้ อือหือ ก็สำหรับใครอยากดูเป็นแนวทางอ่ะก็ดูอันนี้แหละ เดี๋ยวพี่ต่ายถ่ายรูปลงเพจนะครับ ถึงจะเป็นรถคนอื่นไม่เป็นไร <laughs> เราขอยืมก็ถ่ายแล้วครับแล้วก็สำหรับลูกค้าที่ดูนะครับก็อาจจะเป็น เอฟ ซี พี่ต่ายก็ได้ใช่หรือไม่ใช่แต่ว่าก็ต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับที่อนุญาตให้ถ่ายเนาะแล้วก็ก็ขอให้รวยๆเฮงๆยินดีด้วยกับรถคันใหม่นะครับออกไปก็ให้มีแต่ความรุ่งเรืองความรวยสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะ เจ้าตัวสปีดคันนี้นะครับไอ้ ปัดน้ำฝนเนี่ยเราสามารถยกได้เลยนะยกอย่างนี้ได้เลย อืมแล้วรถเข้ามาก็เข้ามาเยอะๆเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับ เฮ้ยมีรถที่แต่ง sporty เข้ามาแล้วนะสำหรับ เอฟ ซี ที่รอดูเดี๋ยวเดี๋ยวดูว่าเป็นตัวไหนคือมีขอเข้ามาเยอะมากๆ คันนี้มีการติดฟิล์มนะครับบานหน้าหกสิบด้านข้างแปดสิบนั่นเองทีนี้เรามาดูด้านท้ายกันบ้าง ท้ายก็นิดๆนะอืมโอ้โหแต่ว่าพี่ต่ายชอบเนี่ย ชอบยางมันเนี่ยมันดูโหดดูมันดูดิบดี <laughs> โอ้โหลองยาง โอ้โหสุดยอด อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังของเขานะครับเนี่ยเบอร์ยางก็ใช้ขนาดเดียวกันนั่นแหละคือสองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปดก็คือถ้าใช้ตัวเนี่ยคือไม่ติดซุ้มนะครับเวลาเลี้ยวบางคนบอกให้พี่ต่ายถ้าตัว Speed เนี่ย เขาใส่แม็กสิบแปดเนี่ย แล้วก็ใส่ยางเบอร์ห้าสิบเนี่ยมันเลี้ยวจะติดซุ้มไหมอันนี้ไม่โหลดไม่ติดนะครับแต่ถ้าโหลดก็น่าจะได้เล็กน้อยมั้งก็น่าจะเป็นหน้าหนึ่งหลังสองแค่นี้ไหม อืม โอ้โหสุดยอดสุดยอด หล่อเนาะหล่อหล่อหล่อ ครับทีนี้เรามาดูด้านท้ายกันบ้างเจ้าตัว Speed คันนี้นะครับเขาก็จะมีชุดสเกิร์ตรอบคันเลยท้ายเขาก็จะมีสเกิร์ตนะสเกิร์ตตัวนี้ก็ต้องบอกว่าออกแบบให้มีความทันสมัยมากๆนี่คือมันดูล้ำมากๆอ่ะเออ นี่นี่นี่พี่ต่ายชอบ สวยครับสวยเอ๊ะแมงอะไรเยอะแยะเลยแมงวีแมงวันหรือเปล่า หัวเน่าหรือเปล่า <laughs> แมงวันมาตอม <laughs> อ่ะครับทีนี้ไฟท้ายของเขาเนี่ยก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะนี่ก็จะแบบนี้เลยสวยแบบนี้เลยเวลาตอนที่เราเปิดไฟนะครับเขาก็จะติดคู่กันแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยติดคู่กันเนี่ยข้างบนก็ติดข้างล่างก็ติดแต่เวลาที่เราเบรกนะครับเขาจะติดแค่ด้านบนอย่างเดียวนี่ ครับ อ่า จุดสเกิร์ต มือจับนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแต่ว่านี่มีการปิดโครเมียมเข้าไปทำให้มีความหรูหรามากขึ้นสติกเกอร์ของ X-Series นะครับตรงนี้ โอ้สวยครับสวยบอกเลย ใครเอารุ่นนี้ไปใช้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ แล้วก็รถที่จอดฝั่งนู้นก็จะเป็นรถน้ำมันไหม <laughs> เขาต้องถอดหางไงฝั่งนู้นมันเก็บหมดไงบางคนเดี๋ยวมัน เฮ้ยมันเกะกะฉากอะไรหรือเปล่าไม่ไม่ไม่เขาก็จอดของเขา อ่า โอ้สวยมากๆครับทีนี้ไปเดี๋ยวเราจะไปดูภายในกันบ้างสักเล็กน้อย แต่ว่าอันนี้นะครับพี่ต่ายจะไม่ได้ แกะพวกถุงพลาสติกแกะอะไรออกนะเราถ่ายให้ดูเฉยว่าข้างในเขาจะเป็นประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าคุณลูกค้าเขาให้แกะไหมแต่ของพี่ต่ายแกะทุกคัน สวยครับสวย กระจกอันนี้พับได้เลยนะ เนี่ยไม่เป็นไร นี่ภายในห้องโดยสารนะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โห สีดำสีแดงตัดกันนี่มันเป็นอารมณ์ที่สปอร์ตมากๆเลยนะเดี๋ยวไปไล่ดูตั้งแต่ นี่ตอนหลัง โอ้โหตรงประตูของเขานี่ครับก็จะมีการเขาเรียกว่ามีไอ้ตัวคล้ายๆดาบเนี่ยเป็นสีดำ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 เงาเออ สวย โอ้เห็นแล้วสะอ่อน ดีใจแทนคุณลูกค้านะครับได้รถสวยๆแบบนี้ไป โอ้อันนี้ก็จะเป็นเบาะ เฮ้ยทำไมมือมันดูน่าเกลียดจังวะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้าตัดด้วยดำแดงนี่โอ้ก็ต้องถือว่าให้อารมณ์ที่สปอร์ตมากๆแล้วก็หลังคาของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะเจ้าตัว X-Series นะ ครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับก็ต้องทำความเข้าใจนิดนึงว่าป้ายแดงมันหมดป้ายแดงมันไม่มีจริงๆเดี๋ยวพยายามเร่งหาคิวให้นะครับ อย่างพี่ต่ายคุยก็คุย <laughs> บางทีออกรถคันหนึ่งนะต้องคุยคนแนะนำด้วยแล้วก็คนซื้อด้วยญาติคนซื้อด้วยแล้วตอนเย็นก็พอเมาทีนึงก็โทรมาทีนึงไอ้เรื่องป้ายนี่แหละ <laughs> ไม่ใช่คนซื้อไม่ใช่คนแนะนำไม่ใช่ใครนะที่ตอนรอบนี้เป็นใครก็ไม่รู้เอออ่ะก็ต้องทำความเข้าใจกันไปยังไงนะครับถ้ายังไม่ได้ป้ายแดงเออก็รอนิดนึงรอนิดนึงเนาะเดี๋ยวพยายามรีบหาให้เออก็เวลากินเมาก็เมาไปไม่ต้องโทรมาทวงป้าย <laughs> โอ้ยอ่ะ ไม่แต่เป็นเรื่องปกตินะคือเราก็เจออย่างเงี้ยคือบางทีเราเห็นโทรมาหลายๆสายอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าเฮ้ยลูกค้าเขาเกิดเหตุฉุกเฉินเกิดอะไรหรือเปล่าเออรถประสบเหตุอะไรไหมอย่างเงี้ยซึ่งเขาต้องการความช่วยเหลืออย่างเงี้ยเราก็คือถ้ามันสามสายมันผิดปกติแล้วไง เราก็ต้องโทรกลับอ่ะเผื่อลูกค้าเขาเกิดฉุกเฉินเนาะ เป็นธรรมชาติครับเรื่องการบริการเนี่ยไอ้โทรมาทวงป้ายแดง <laughs> กำลังอยู่ในวงอยู่เลยสนุกมาก <laughs> ทีนี้เรามาดูภายในกันบ้างนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ โอ้โหสวยมากๆนะครับ ไม่มีบุนุ่มมาให้แต่ว่าพี่ต่ายชอบไอ้คอนโซลของเขาเนี่ยตรงที่ว่าเฮ้ยมันมีสีดำแล้วตัดไล่ด้วยสีแดงเนี่ยมันดูมันดูสปอร์ตมากๆเลยเนี่ย สุดยอดสุดยอดแล้วก็คันนี้นะครับเขาจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดเจ็ดนิ้วมีกล้องมองหลังให้นะครับแอร์ก็ออกแบบให้มีความสวยงามแล้วก็ใช้งานง่ายมากๆเออเราดูก็จะรู้เลยว่าสัญลักษณ์ตัวไหนเป็นตัวไหนนะครับ ปรับทิศทางลมเปิดพัดลมน้ำยาแอร์อะไรอย่างเงี้ยที่สำคัญนะครับสุขภาพของเราต้องมาก่อนเพราะว่าเขามีเจ้าฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยเออนี่ เกียร์นะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดาหก speed อืมก็ต้องบอกว่าให้อัตราทดที่ต่อเนื่องแล้วก็เร้าใจมากๆสมกับเป็นเจ้าตัว speed อย่างแน่นอนอืม ต้องรีบพูดเดี๋ยวน้ำลายกระเด็น <laughs> แล้วก็พวงมาลัยของเขาก็จะเป็นแบบนี้เป็นแบบ multifunction นะครับก็จะมีตัวควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยให้ด้วยนะครับแล้วก็ไอ้ตรงนี้เขาก็จะเป็นสีดำดำเงาไหมนี่มาพร้อมกับ ก็เรียกว่ายังไงหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ขนาด สี่จุดสอง นิ้วนั่นเองข้อมูลต่างๆจะจะถูกอยู่ในหน้าจอตัวนี้นะครับว่าเฮ้ยไอ้สัญญงสัญญาณตัวไหนมันยังไงอะไรแล้วอย่างเงี้ย พวกน้ำมันเชื้อพงเชื้อเพลิงแล้วก็เบาะนะครับเบาะคนนั่งตัวนี้ปรับสูงต่ำไม่ได้นะ ว่ามันพูดไม่ออกมันอธิบายไม่ออกคือให้นะครับให้ เอฟ ซี ได้เห็นความสวยงามของเขาเองเออ บางคนบอกไอ้หัวล้านไม่หรอกแกขี้เกียจพูด <laughs> เอาให้มันก็มีบ้างนะ <laughs> บางครั้งเราถ่ายเออเราก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็เออเดินดูๆให้เขาฟังเสียงนกเสียงกาแล้วก็ดูรูปรถไป <laughs> มันจะมีสเต็ปนี้ด้วยนะ อ่ะทีนี้เรามาดูเครื่องยนต์กัน อืม สุดยอดสุดยอดมากๆพี่ต่ายก็ต้องบอกนะครับว่าเจ้าตัว X-Series Speed คันนี้นะครับเขาจะมีเครื่องยนต์แค่หนึ่งเครื่องยนต์เท่านั้นก็คือเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี เออแล้วก็ไม่มีเกียร์อัตโนมัติให้เลือกนะครับ เฮ้ยคนขอมาเยอะมากเลยนะตัว แอล ดี เอ กับตัว Speed เนี่ยที่เป็นเกียร์อัตโนมัติเนี่ย โอ้เนาะพี่ต่ายนี่คือใจพี่ต่ายนี่อยากโอ้ตัว Z มาเลยตัว Z เกียร์อัตโนมัตินะโอ้ ตัวเตี้ยนะเพราะว่าคนก็ชอบเยอะ แต่ออกมาราคาอยู่บนฟ้าก็ไม่เอานะ <laughs> อ่ะครับทีนี้เรามาดูโดยเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์เขาเรียกว่า อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อนอ่ะมาเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์น้องใหม่ล่าสุดจากค่าย อีซูซุ ของเราเลยก็จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นั่นเองโดยรหัสเครื่องที่เขาใช้ก็จะเป็นรหัสเครื่อง อาร์ แซด สี่ อี โอ้โหเปลี่ยนใหม่คือตัว R นำหน้าพี่ต่ายคิดถึงความรถแข่งรถอะไรเลยนะที่มันมีสปอร์ตโอ้ย คือรหัส R ขึ้นก่อนนะเออ อืม ชอบแบบนี้เลยโดยเครื่องนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ให้แรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเลยทีเดียวแล้วก็แรงบิดนะครับจะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรคันนี้นะครับ หนึ่งจุดเก้า คันนี้นอกจากประหยัดน้ำมันยังมีประหยัดภาษีด้วยนะเออถึงจะเป็นสี่ประตูก็จริงแต่ว่าจ่ายไปเลยนะครับ ประมาณปีละ สองพันสี่ร้อย บาทนี่ อืมข้อดีของการใช้เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ลดมลพิษด้วยนะ แล้วก็บางคนไม่ต้องห่วงเฮ้ยไอ้หัวล้านถ้ามัน เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย มันจะทนไหมว่าอะไรเงี้ยต้องบอกเลยว่า อีซูซุ นะครับเขาเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีอย่างแท้จริงเรื่องเครื่องยนต์ดีเซลโอ้ผลิตหลายล้านเครื่องแล้วทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นมีการรับประกันเครื่องยนต์ หนึ่งแสน กิโลเมตรหรือสามปีอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน มีรถเข้ามาเช็คอีกแล้วเข้ามาส่งของมาเช็คไหม ครับน่าจะเอารถมาเช็ค <laughs> เข้ามากลับรถอ่ะโอเคก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคันที่พี่ต่ายจะปล่อยวันนี้เดี๋ยวทำความสะอาดเสร็จพี่ต่ายก็จะถ่ายให้ดูนะครับอ่ะโอเคก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ